สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะกลับมาพบกับอาจารย์นะคะณัฐวุฒิ สังวรลินะคะในรหัสวิชา 20001นะคะ _1003นะคะชื่อรายวิชานะคะธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการนั่นเองนะคะเดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ตั้งใจฟังให้ดีด้วยนะลูกนะคะสำคัญมากนะคะ เรามาดูสไลด์แรกนะคะเกี่ยวกับธุรกิจนะคะธุรกิจนะคะหมายถึงกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะคะที่ก่อให้เกิดนะคะการผลิตสินค้าหรือบริการนะคะโดยที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะคะประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์นะคะเพื่อต้องการนะคะให้ประโยชน์นะคะหรือจากกำไรกิจกรรมนั้นๆนั่นเองนะครับ ถัดมาเรามาดูในเรื่องของความหมายนะคะแล้วก็ความสำคัญของธุรกิจนะคะก็จะมี 5 ข้อหลักๆด้วยกันนะคะอันที่ 1 เลยก็คือจะเป็นในเรื่องของ สร้างความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะคะตัวที่ 2 ก็คือทำให้เศรษฐกิจเนี่ยนะคะดีขึ้นจากผลของการทำธุรกิจนั่นเองนะคะตัวที่ 3 ก็คือยกระดับค่าครองชีพนะคะของประชาชนให้สูงขึ้นนั่นเองนะคะ2ข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของสวัสดิการด้านต่างๆให้กับสังคมนั่นเองนะครับสไลด์ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ประโยชน์ในการประกอบธุรกิจนั่นเองนะคะก็จะมีด้วยกัน 4 ข้อหลักๆที่ได้นำเสนอวันนี้นะคะก็อันที่ 1 เลยนะคะจะเป็นในเรื่องของเพื่อความมั่นคงของกิจการนั่นเองนะคะตัวที่ 2 ก็คือจะเป็นในเรื่องของความเจริญเติบโตของธุรกิจนั่นเองนะคะตัวที่ 3 ก็คือจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์หรือกำไรนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเราพบเจอกันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการประกอบธุรกิจนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะความรับผิดชอบต่อสังคมก็คือ เมื่อสิ่งใดแล้วที่เรานำเสนอหรือว่า จำหน่ายให้ผู้บริโภคนะคะได้ ใช้กันเนี่ยค่ะเราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยถ้ามันเกิดความเสียหายตามมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะ มีกลยุทธ์หรือมีโปรโมชั่นนะคะตามมาด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนสไลด์ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของหัวข้อปัจจัยในการดำเนินธุรกิจนะคะหรือว่าปัจจัยในการประกอบธุรกิจนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีด้วยกัน4ข้อหลักๆด้วยกันนะคะที่ให้นักเรียนทราบกันวันนี้อันที่1คืออะไรลูกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของคนนะคะอันที่2นะคะในเรื่องของเงินนะคะตัวที่3ก็คือวิธีการปฏิบัติงานนั่นเองนะคะสุดท้ายก็คือวัสดุหรือวัตถุดิบนะคะที่เราจะต้องพบเจอในเรื่องของปัจจัยการประกอบธุรกิจนะคะ ซึ่งการดำเนินธุรกิจเนี่ยก็จะต้องอาศัยหลายๆปัจจัยร่วมกันนะคะจึงจะเกิดกิจกรรมหรือในการประกอบธุรกิจของเรานะคะซึ่งจะขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไม่ได้เลยนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพื้นฐานเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ประเภทนะคะหรือว่า 4M นั่นเองนะคะ เรามาดู สไลด์ถัดมาในเรื่องของเป้าหมายนะคะในการดำเนินธุรกิจนะคะซึ่งความต้องการนะคะให้ได้มาซึ่งผลกำไรนะคะให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะส่วนเป้าหมายรองอื่นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความมีชื่อเสียงนะคะการรักษาสภาพของบริษัทเป็นต้นนะคะรวมไปถึงปัจจัยอื่นนะคะที่ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะก็จะมีองค์ประกอบเบื้องต้นเลยนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะในเรื่องของปัจจัยในการดำเนินธุรกิจนะคะก็จะมีในเรื่องของเงินนะคะเรื่องของคน นะคะวิธีการปฏิบัติงานแล้วก็วัสดุหรือวัตถุดิบนะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะคะต่อการประกอบธุรกิจจึงมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็น6อย่างด้วยกันนะคะหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะสิ่งที่เพิ่มมาก็คือจะเป็นในเรื่องของการตลาดนะคะการตลาดแล้วก็การจัดการนั่นเองนะคะที่เราจะต้องใช้ควบคู่ด้วยกันได้นะคะ นักเรียนพอทราบแล้วเนาะครับทีนี้พอทราบแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อเนี้ยสไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของประเภทของการประกอบธุรกิจนะประเภทของการประกอบธุรกิจนะคะก็จะแบ่งออกได้หลากหลายประเภทเลยนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการประกอบธุรกิจก็สามารถแบ่งตามลักษณะของสินค้านะคะ ก็วันนี้ได้นำเสนอมาในรูปแบบ3รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันนะคะก็คือ1เลยธุรกิจการผลิตสินค้านะคะก็คือเป็นตัว หลังบ้านนั่นเองนะคะที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการผลิตสินค้าจำหน่ายถึงมือผู้บริโภคนั่นเองนะคะตัวที่2ก็คือธุรกิจการให้บริการนะคะธุรกิจการให้บริการมีอะไรบ้างลูกนะคะไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจการโรงแรมนะคะธุรกิจโรงภาพยนตร์นั่นเองนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะตัวสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของธุรกิจการจัดจำหน่ายนะคะที่ส่งต่อมายังหน้าร้านนั่นเองนะคะอย่างเช่นร้านขายของชำเซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสบิ๊กซีนะคะอันนี้เขาเรียกว่าธุรกิจการจัดจำหน่ายหน้าร้านนั่นเองนะคะ เราทราบตรงนี้แล้วนะถ้านั้นทราบแล้วเราไปต่อกันในหน้าสไลด์นี้นะฮะ สไลด์นี้เขาจะบอกว่ารูปแบบของการดำเนินธุรกิจเนี่ยนะคะก็จะมี3รูปแบบด้วยกันนะคะหนึ่งเลยกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะก็คือเราดำเนินธุรกิจเราทำทุกอย่างด้วยตนเองนั่นเองนะคะวางแผนเองนะคะดำเนินงานเองทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนนะคะตัวถัดมาก็คือจะเป็นในเรื่องกิจการห้างหุ้นส่วน นะคะกิจการห้างหุ้นส่วนก็คือจัดตั้งตั้งแต่3คนขึ้นไปนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวที่3ก็คือจะเป็นบริษัทจำกัดนะคะบริษัทจำกัดในที่นี้ก็คือจัดตั้งตั้งแต่5คนขึ้นไปนั่นเองนะคะธุรกิจที่กล่าวมานี้นะคะนักเรียนก็สามารถเลือกดำเนินธุรกิจได้เลยนะคะก็จะมี หลักๆให้นักเรียนได้ทราบกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของ คำถามนะคะคำถามในการ เริ่มต้นทำธุรกิจนะคะหนึ่งเลยนะคะอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะคะสองใครคือลูกค้าของกิจการนะคะเราก็อาจจะต้องไปสำรวจนิดนึงนะคะว่าใครคือลูกค้าของเรานะคะอาจจะเป็นช่วงวัยเด็กช่วงวัยกลางคนนะคะหรือว่าช่วงวัยสูงอายุก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจของเรานะคะหรือว่าประเภทธุรกิจของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ตัวที่3ลูกค้าอยู่ที่ไหนลูกค้าก็อยู่ทั่วประเทศเลยแต่เราอาจจะเลือกทำเลให้มันเหมาะสมกับธุรกิจของเรานิดหนึ่งนะคะถ้าคนเยอะเราก็อาจจะไปตั้งที่ชุมชนนี้นะคะเราก็อาจจะเลือกทำเลที่ตั้งได้เลยนะคะเลือกกลุ่มลูกค้าได้เลย นะคะแล้วก็ตัวที่4นะคะก็เมื่อไหร่ที่ลูกค้านะคะจะต้องการสินค้าหรือบริการ นั่นเองนะคะเราก็ต้องผลิตสินค้าให้ตรงตาม เป้าหมายที่ลูกค้าเขาต้องการนะคะก็คืออย่าให้ขาดตลาดนั่นเองนะคะ ตัวที่5นะทำไมลูกค้าจะต้องมาซื้อสินค้าหรือบริการของเราก็สินค้าของเรามันดีไงลูกนะคะสินค้าของเราเนี่ยโอ้ยลูกค้าใช้ไปแล้วโอ้ยมันตรงใจมันตรงสเปคมากใช้แล้วดีนะคะใช้แล้วเจ๋ง มันเกิดประโยชน์จริงๆนะคะมันใช้ได้จริงนะคะอันนี้ก็คือสินค้าของเรามันดีอยู่แล้วในตัวนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยผู้ประกอบการจะเข้าถึงลูกค้าได้อย่างไรนะคะแล้วก็อาจจะจัดโปรโมชั่นนะคะซื้อ3นะคะแถม5ซื้อ5แถม10นะคะอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือคำถามในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะที่เราจะต้องพบเจอกันนะคะอยู่แล้วนั่นเองนะคะอ่ะ ผ่านไปแล้วนะคะเรามาเจอในเรื่องของความหมายนะคะความหมายของการประกอบการนะคะความหมายของผู้ประกอบการนั่นเองนะคะหนึ่งเลย นะคะ กิจการหรือผู้ที่คิดค้นนะคะเริ่มจัดตั้งธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะโดยที่เราเนี่ยมีการวางแผนการดำเนินงานแล้วก็ดำเนินธุรกิจเนี่ยทุกด้านด้วยตนเองนะคะโดยที่เรามองเห็นโอกาสนะคะทางธุรกิจแล้วก็สามารถยอมรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะได้ตลอดเวลานะแน่นอนว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือเพื่อมุ่งหวังผลกำไรนะคะจากการทำดำเนินธุรกิจของเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความหมายนะคะของผู้ประกอบการนั่นเองนะคะ ฟังให้ทันนะลูกอาจารย์อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะแต่นักเรียนน่าจะเข้าใจกันดีเนาะนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการประกอบการกันบ้างนะคะการประกอบการก็คือ1เลยนะคะเราต้องรู้จักตนเองก่อนนะคะตนเองมีด้านดีด้านเสียทางด้านไหนนะคะถ้าเรามีด้านดีทางเรื่อง ในเรื่องของแพคเกจจิ้งอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะออกแบบนะคะโลโก้ให้มันแบบ มีจุดเด่นได้นั่นเองนะคะตัวที่2ก็คือรู้ข้อมูลของลูกค้านั่นเองนะคะอันที่3รู้ข้อมูลของคู่แข่งนะคะถ้าคู่แข่งมาแบบนี้เราก็อาจจะ แตกต่างจากคู่แข่ง นะคะจากเดิมได้นะคะเราก็ต้องคิดค้นกลยุทธ์แล้วก็รูปแบบ นะคะสินค้าของเราให้มันมีผลดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวที่4นะคะรู้นโยบายโทษทีลูกรู้นโยบายส่งเสริมจากภาครัฐนะคะก็คือที่เราพบเจอกันอยู่ตอนนี้เนาะอย่างเช่น รัฐบาลเขามีคนละครึ่งนะคะหรือว่าเราชนะ นะคะไทยร่วมไทยพวกนี้ค่ะนะคะเราก็สามารถที่จะร่วมโครงการเหล่านี้นะคะจากภาครัฐได้นั่นเองนะคะโดยการที่เราเอาร้านค้าเนี่ยค่ะไปผูกติดกับโครงการเหล่านี้ได้นั่นเองนะคะตัวที่5นะคะการวางแผนทางการเงินระยะยาวนะคะเราก็ต้องมีการวางแผนนะคะทั้งในรูปแบบระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนั่นเองนะคะตัวที่6นะคะการทำบัญชีนะคะแน่นอนว่าธุรกิจ นะคะบางธุรกิจหรือว่าทุกธุรกิจเลยนะคะจะต้องมีในเรื่องของการจัดทำบัญชีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีบัญชีเนี่ยนะคะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ากำไรเราได้เท่าไหร่ต้นทุนเราเสียไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนอันที่7ก็คือการบริหารที่มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ถัดมาคือจะเป็นในเรื่องของขายสินค้าหรือบริการที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะเราก็ ต้องทำให้มันดีนะคะแล้วก็บริการอย่างให้เกิดความประทับใจนั่นเองนะคะ สองข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นในเรื่องของจ้างบุคลากรที่เหมาะสมกับสายงานนั้นๆนั่นเองนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเรา เปิดรับสาขาการบัญชีเราก็ต้องรับบุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญทางด้านบัญชีเข้ามาทำงานให้กับเรานั่นเองนะคะตัวที่10ก็คือจะเป็นเลือกทำเลที่ตั้งให้เหมาะสมนะคะ กับสินค้าหรือบริการของเรานะคะอย่างยกตัวอย่างเนาะสยามพารากอนนะคะมาบุญครอง นะคะหรือว่าอาจจะเป็นตลาดเซฟวันตลาดเลียบด่วนอย่างเงี้ยค่ะที่มันมีผู้คนพลุกพล่านแล้วก็มีผู้คนเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยนะคะอยู่สม่ำเสมอแต่สถานการณ์แบบนี้นะคะมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ ทีนี้เรา เข้าใจในเรื่องของแนวทางนะคะในการเป็นผู้ประกอบการแล้วนะ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของลักษณะพื้นฐานนะคะของผู้ประกอบการนะคะลักษณะของผู้ประกอบการ นะคะก็ จะมีอันที่หนึ่งเลยก็คือเน้นใช้นวัตกรรมนะคะก็คือนำแนวคิดนะคะ สิ่งใหม่ๆนะคะหรืออาจจะนำประโยชน์จากที่มีอยู่เนี่ยมาปรับใช้ให้มันเกิดรูปแบบใหม่ๆนะให้มันเกิดผลดี นั่นเองนะคะก็คือ เราอาจจะไปเน้นในเรื่องของเน้นนวัตกรรมทางด้านการผลิต นะคะหรือว่าเน้นนวัตกรรมทางด้านกระบวนการนั่นเองนะคะส่วนถัดมาก็คือจะเป็นในเรื่องของความมีเรื่องสร้างสรรค์นะคะเราก็อาจจะเอาสิ่งประดิษฐ์นะคะที่คิดค้นเนี่ยนำมาปรับใช้ได้ นะคะในธุรกิจของเรานะคะแล้วก็อันที่3ก็คือจะเป็นในเรื่องของเน้นการพัฒนาทักษะความชำนาญก็คือเริ่มจากตัวเรานี่แหละนะคะก็คือมีประสิทธิภาพของผู้ประกอบการนั่นเองนะคะ สุดท้ายก็คือศักยภาพเชิงพาณิชย์นะคะเราก็อาจจะมองในเรื่องของตลาดภายในต่างประเทศนะคะแล้วก็ ตลาดต่างประเทศรวมถึงอาจจะมีการขยายตัวนะคะของธุรกิจอุตสาหกรรมของเรานั่นเองนะคะที่ดีขึ้นในอนาคตนะคะ ผ่านไปแล้วนะในเรื่องของคุณลักษณะพื้นฐานของผู้ประกอบการนะคะ เรามาดูการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะคะจะต้องวิเคราะห์ในเรื่องของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะคะแล้วก็ในเรื่องของการวางแผนงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของแผนธุรกิจด้วยนะคะซึ่งก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจารย์ก็ได้นำเสนอให้นักเรียนได้ดูกันมานี้แล้วนะอันที่หนึ่งก็คือแผนบริหารการจัดการนะคะก็คือจะเป็นพวกรูปแบบการบริหารการจัดการนะคะในรูปแบบของตามกฎหมายนะคะสิ่งอันถัดมาก็คือจะเป็นในเรื่องของแผนการตลาดนะคะก็คือส่วนผสมทางการตลาดนั่นแหละนะคะ Product Price Place Promotion นั่นเองนะคะที่เราเคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วนะคะนักเรียนน่าจะทราบกันดีนะคะ ตัวที่3ก็คือจะ เน้นในเรื่องของแผนการผลิตก็คือกระบวนการผลิตภายในองค์กรนะคะทุกๆอย่างเลยที่ขึ้นอยู่กับการผลิตนั่นฮะเราก็สามารถที่จะ มองในเรื่องของปัจจัยในการผลิตด้วยนะคะอันที่4นะคะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของแผนการเงินนะคะเราก็ต้องวิเคราะห์นะคะทั้งเรื่อง รายรับรายจ่ายนะคะ พวกนี้ค่ะเป็นต้นนะคะ ถัดมาก็คือจะเป็นในเรื่องของ วิเคราะห์นะคะจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคในเรื่องของ SWOT นั่นเองนะคะเรามาดูจุดแข็งกันก่อนนะคะจุดแข็งก็คือนะคะตนเองมีความแข็งนะคะมีจุดแข็งหรือมีด้านดีด้านใดบ้างนะคะมีความรู้ความสามารถด้านไหนบ้างนักเรียนก็เอาสิ่งเหล่านั้นค่ะมาปรับใช้นะคะในธุรกิจของเราได้นะคะอันที่2ก็คือจุดอ่อนจุดอ่อนก็คือตนเองเนี่ยมีด้านด้อยด้านไหนนะสิ่งใดที่เราไม่ถนัดเราไม่ชอบนะคะเราก็อาจจะไม่ทำมันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดอ่อนนั่นเองนะคะตัวที่3ก็คือจะเป็นในเรื่องของโอกาสนะคะโอกาสก็คือเป็นปัจจัยสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะที่ เอื้ออำนวยนะคะในการทำงานของเรานะคะเป็นไปตามจุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งไว้นั่นเองอันนี้เขาเรียกว่าโอกาสนะคะส่วนอุปสรรคก็คือเป็นปัจจัยภายนอกนะคะที่ส่งผลกระทบนะคะเป้าหมายของเราซึ่งอาจจะทำให้ตนเองเนี่ยไม่สามารถบรรลุนิติภาวะได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ SWOT นั่นเองนะคะ ถัดมาก็คือจะเป็นในเรื่องของแนวทางการหารายได้นะฮะจากการเป็นผู้ประกอบการนี่แหละนะฮะหนึ่งเลยก็คือ ประเภทของกิจการนะฮะสองก็คือแหล่งที่มา ของเงินนะคะในตัวผู้ประกอบการนะคะตัวที่3ก็คือคุณสมบัติของผู้ประกอบการนะคะอันที่4ก็คือการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะส่วนอันที่5นะคะก็จะเป็นในเรื่องของต้นทุนในการผลิตนะคะอันที่6นะคะก็จะเป็นส่วนผสมทางการตลาดนะคะหรือว่า Marketing นั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของกำไร นะคะแล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการผลิตนั่นเองนะคะทั้งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะมา จากการเป็นผู้ประกอบการนะคะทั้งหมดนะคะ ส่วน หัวข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของหน้าที่นะคะของผู้ประกอบการนะคะในการดำเนินธุรกิจนะคะก็จะมี4ข้อหลักๆในเรื่องของการผลิต นะคะหนึ่งเลยในเรื่องของการผลิตนั่นเองนะคะการผลิตการจัดหาเงินทุนการจัดหาเงินทุนก็จะมีด้วยกัน สองแหล่งเนาะก็คือแหล่งที่เราไปกู้หนี้ยืมสินมากับแหล่งที่มาจากเงินเราเองนั่นเองนะคะอันที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดหาทรัพยากรนะคะบุคคลนะคะสุดท้ายนะคะจะเป็นในเรื่องของการบริหารการตลาดนั่นเองนะคะที่นักเรียน ควรที่จะ เรียนรู้ไว้นะคะในเรื่องของหน้าที่ในการดำเนินธุรกิจนะครับ หัวข้อสรุปสุดท้ายนะคะก็สามารถสรุปได้ว่านะคะผู้ประกอบการเนี่ยนะคะหมายถึงบุคคลที่นะคะก่อตั้งนะ ในองค์กรนะคะซึ่งเป็นเจ้าของหรือห้างหุ้นส่วนนะคะหรือหุ้นส่วนโทษทีลูกนะคะแล้วก็ดำเนินการโดยยอมรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะในการดำเนินกิจการเนี่ยก็ สามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในธุรกิจของเราได้นะคะพร้อมทั้งเป็นผู้แบกรับความเสี่ยงนะคะจากการเป็นผู้ประกอบธุรกิจนะคะเพื่อผลกำไรและก็ความพอใจ นั่นเองนะคะหรืออาจจะมีบทบาทนะคะเป็นผู้ประกอบ การนะคะกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนั่นเองนะคะทั้งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็อาจารย์ได้นำเสนอ ให้นักเรียนได้ทราบให้นักเรียนได้รู้นะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้ความรู้กลับไปนะฮะไม่น้อยก็มากนะฮะไม่มากก็น้อยนะฮะก็ฝากให้ทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ